วันนี้ผมพามาดู รถแบคโฮขุดสระครับผมรถดำขนดินครับ รถดำสวยๆครับ ที่เห็น ตอนนี้คือ มิตซูครับฟูโซครับผมกะตัว รถขุดซานี่ครับนี่ รถขุดตัวใหม่ครับ นะรุ่นสิบ ใหม่ๆเลยครับ เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี ครับนะขุดสระครับ กับบรรยากาศ นะแดดร่มลมตกแบบนี้ครับสวยๆนะ ดูครับ location สวยมากเลย นะแจ่มๆครับ บรรยากาศแบบนี้ นะถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ครับ ว้าแป๊บเดียวเต็มครับดู ไหวไม่ไหวโอ้ไหวครับผม โอ้บุ้งจีใหญ่ๆครับ ศูนย์จุดหก คิว นี่กับซานี่อู้สวยครับสวยจริง นะฟูโซออกครับตัวอะไรเนี่ย โอ้คันนี้ครับเมื่อกี้ครับเสียงแตรแบบ แปลนๆครับ <laughs> เสียงแบบย่อนย่อนยันยาน เออเท่ครับเท่เท่ สวยๆครับวิ่งอยู่สี่คันนี่แหละ อีกคันหนึ่งยังไม่มา นี่ครับ โอ้ ไม่ใช่ครับ Isuzu Rocky ครับเจ้า Rocky ครับ ตัว Rocky ครับน่าจะเป็นรุ่นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้า ตัวเดก้านะครับเดก้าเมื่อกี้นะแต่ตัวนี้ผมบอกผิดไป นะต้องขออภัยครับ มามาดูมุมสูง มุมต่ำดูบ่อยมาดูมุมสูงครับนี่ มุมตานกครับ แจมแจมครับ โอ้ยดู เดี๋ยวไปดูใกล้ๆแล้วก็ลงมาต่ำๆดูครับจะเป็นอย่างไร นะเดี๋ยวลงแบบใกล้ๆดีกว่า นี่ โอ้เต็มแล้วครับล็อกกี้ครับอีซูซุ โอ้ยดู น่าขอบคุณครับทีมงานผู้ใหญ่ยูนครับผม จัดให้ กับรถขุดซานี่คันนี้ครับ ตักดินใส่รถดำ โอ้เรียบร้อย เดี๋ยวมาดักรอด้านหน้าเลย โอ้ยดูครับ ลิ้วเลยครับเนี่ย โอ้ยครับดู สุดจัดครับ สุดจัดสุดจัด เจ้าร็อกกี้น้อยไปแล้ว